สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านการเมืองและการทหารก็จะมีการนำมาพูดกันถึงอีกหนึ่งประเด็น ก็จะเกี่ยวข้องกับสงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครน ในช่วงเวลานี้ครับ ทางฝ่ายการเมืองยูเครนนั้นได้มีการมาร้องขอ ก็คือต้องการนำอาวุธของสหรัฐเนี่ยนะครับนำมาเพื่อการโจมตี ดินแดนแม่ของรัสเซีย ทีนี้คำร้องดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นมาจากสองฝ่ายครับ คือฝ่ายแรกเนี่ยก็มาจากสมาชิกสภานิติบัญญัติ ก็มีการเรียกร้องให้การทำสงครามครั้งนี้นะครับมันควรที่จะขยายวง ไปสู่ดินแดนของรัสเซียหลังจากที่ สมาชิกผู้แทนราษฎรของยูเครนนะครับก็มีโอกาส เดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตัน มันก็เลยทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทั้งสองกลุ่มนี้ครับก็เลยมีโอกาสเข้ามาพูดคุยกันหารือกัน จนกระทั่งมันก็เลยกลายเป็นประเด็นหนึ่งขึ้นมา ก็คือสมาชิกจากรัฐสภาเนี่ยครับ ในฝั่งของสหรัฐ กลุ่มหนึ่งนะฮะได้มีการยื่นหนังสือ ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็คือพลเอกลอติน ความประสงค์ของนักการเมืองกลุ่มนี้นะครับก็คือต้องการให้รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ให้ใช้อาวุธที่มีการผลิตโดยสหรัฐ สามารถไปโจมตีดินแดนแม่ของรัสเซียได้ นอกเหนือจากนี้นะครับพวกเขายังได้มีการไปเรียกร้อง ความช่วยเหลือเพิ่มเติมโดยเฉพาะความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับทางทหารส่งตรงไปยังยูเครน ทีนี้รายงานดังกล่าวนั้นก็ได้มีการถูกเผยแพร่มาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ครับ หลังจากที่มันเกิดการประชุมภายในระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและและสมาชิกรัฐสภาที่มาจากยูเครนนะครับที่มีโอกาสเดินทางเยือนกรุงวอชิงตันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีนี้คำขอหลักที่ต้องการส่งตรงไปยังออสตินก็คือการใช้อาวุธที่สหรัฐจัดหาให้ยูเครนในการที่จะไปโจมตีเป้าหมายสำคัญ ภายในดินแดนรัสเซีย มันก็มีการยื่นหนังสือไปถึงทางด้านออสตินนะครับเพื่อให้ออสตินนั้นจะต้องมีการอนุมัติ การใช้อาวุธที่มีการผลิตในสหรัฐเนี่ยนะครับไปโจมตีเป้าหมายภายในดินแดนรัสเซียแต่ว่าการโจมตีนั้นมันจะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์บางอย่าง และก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ได้มีการออกมากล่าวถึงจุดยืนเพนทากอน โดยเฉพาะซาบีนาซิงครับก็บอกว่าอาวุธของสหรัฐสามารถนำมาใช้เพื่อการยึดคืนดินแดน ที่เป็นอธิปไตยของยูเครนเท่านั้นนะครับ แต่ไม่มีวัตถุประสงค์ พุ่งเป้าไปที่ดินแดนของรัสเซีย สมาชิกสภานิติบัญญัติ รวมทั้งประธานคณะกรรมาธิการถาวรประจำสภาผู้แทนราษฎรด้านข่าวกรอง ยังรวมถึงสมาชิกระดับสูงของคณะกรรมาธิการ และอดีตประธานสมัชชาของนาโต้ครับ ก็ได้มีการออกมาย้อนแย้งว่ายูเครนในปัจจุบันนี้ครับยังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมาปกป้องตนเอง ก็เนื่องมาจากว่านโยบายของฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นยังไม่สอดคล้องครับ คือความประสงค์ของยูเครนเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องการจะสื่อไปถึงว่าอาวุธของสหรัฐนั้นน่าจะสามารถที่จะทำการโจมตี รัสเซียได้ โดยเฉพาะแผ่นดินแม่ และนอกเหนือจากนี้นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฝั่งยูเครนก็บอกว่าพวกเขาจำเป็นครับ จะต้องได้รับมอบระบบแพทริออตเพิ่มเติมอีกประมาณเจ็ดระบบ เพื่อนำมาสกัดกั้นขีปนาวุธและก็โดรนที่มาจากฝั่งของรัสเซีย แต่ว่าในขณะที่ฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐ ก็บอกว่าในช่วงเวลานี้ครับพวกเขาเนี่ยก็มีการจัดการฝึกอบรมนักบินยูเครนมากขึ้นครับ โดยเฉพาะการฝึกเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ที่ออกแบบโดยสหรัฐ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ตะวันตกนั้นมีการส่งตรงไปยังยูเครน แล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่มาจากชาติตะวันตกหลายชาติครับเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับยูเครนก็ยังคงไม่ได้รับมอบเครื่องบิน ส่วนทางด้านสภาความมั่นคงและกลาโหมแห่งชาติยูเครนนะครับก็ได้มีการออกมากล่าวว่า ฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นควรที่จะมีการยกเลิกนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการให้ยูเครนเนี่ยนะครับไม่ควรนำอาวุธของสหรัฐไปโจมตีดินแดนแม่ของรัสเซีย ซึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่ยุติธรรมต่อเรื่องนี้ครับ ยูเครนนั้นสามารถที่จะมายับยั้งความคืบหน้าของรัสเซียได้โดยเฉพาะในแนวหน้า หากยูเครนสามารถที่จะไปโจมตีคลังอาวุธ ศูนย์การขนส่ง โรงกลั่นน้ำมันนะครับที่มันอยู่ในดินแดนของรัสเซีย ด้วยการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล และอาวุธอื่นๆที่มันมีการผลิตในสหรัฐครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ครับก็ได้รับการตอบสนองที่มาจากฝั่งรัสเซียก็คือว่า รัสเซียณขณะนี้ครับพวกเขาได้มีการเตรียมกองกำลังนิวเคลียร์ในทางยุทธวิธี ซึ่งก็คือการส่งหน่วยทหารที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์นะครับไปยังพื้นที่แนวหน้าของสงคราม ปูตินก็ต้องการจะสื่อว่าในช่วงเวลานี้ครับพวกเขาเนี่ยก็เหมือนเป็นการที่จะส่งสัญญาณเตือน ไปยังฝั่งตะวันตกนะครับโดยเฉพาะผู้สนับสนุน ที่กำลังบ่งบอกว่าผู้คุณล้ำเส้นแดงเมื่อไหร่นะครับรัสเซียเนี่ยก็จะมีการล้ำเส้นเหมือนกัน นั่นก็คือการใช้นิวเคลียร์แรงต่ำ ไปโจมตีกลับคืน โดยเฉพาะดินแดนที่มันอยู่ในแนวลึกนะฮะ ก็คือที่ กรุงเคียฟ หรือที่เมืองลีฟนะครับที่มีพรมแดนติดกับโปแลนด์ รัสเซียก็ต้องการจะสื่อว่าการส่งมอบขีปนาวุธในทางยุทธวิธีนะครับที่มีการ ผลิตในสหรัฐ และหากว่ารัฐบาลวอชิงตันนั้นมีการอนุญาตครับให้ยูเครน นำอาวุธแบบนี้นะครับมาโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย มันก็จะเกิดหายนะอย่างรุนแรง